ประเด็นก็คือทำอะไรก็เจ๊งเนี่ยมันหมายความว่าบางทีเราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เฮ้ยอันใหม่มันมีโอกาสมากกว่าหรือมันทำเงินได้สูงกว่า มันก็เลยอาจจะแบบ เปลี่ยนเส้นทางคือเรากลับไปทบทวนดีๆการที่เราเลิกธุรกิจนั้นน่ะมันเลิกเพราะว่ามันเจ๊งจริงๆหรือว่ามันมาจากการที่เราเห็นโอกาสในช่องใหม่มากกว่า
ครับ
หรือเทรนด์ของธุรกิจนั้นมันหมด
ครับ
อย่างผมเคยเปิดร้านทำผมเคยเปิดผับเปิดบาร์เปิดโคโยตี้เปิด
อืม <chuckles> เยอะมาก
ไอ้ทุกอย่างที่เปิดผมเคยปิดมาหมด
ถูก <laughs>
อย่างร้านหนังสือผมก็เคยเปิดร้านหนังสือให้เช่า
ครับ อืม
มันมีเทรนด์ของมัน
ครับ
คือเวลามันหมดเทรนด์น่ะเทรนด์ของหนังสือมาดิจิตอลมาเนี่ย
อา
คือเทรนด์ของหนังสือมันร่วงไปเลย
อืมจริง
แต่ตอนนี้เทรนด์ของหนังสือกลับขึ้นมาดีขึ้นหน่อยถ้าเป็นกราฟมันก็
ครับ มันก็
กำลังจะไต่ขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ
อา
growth rate มันจะสามารถโตได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
ครับ
แต่ทีนี้ไอ้การที่เราทำแล้วเจ๊งเนี่ยมันต้องกลับมาค้นหา
อืม
ว่าจริงๆแล้วอะเรารักเราชอบเราทำได้ดีจริงๆไหมสิ่งที่เราจะทำหรือเราทำเพราะว่าเขาชวนเรา
ใช่ อา
หรือว่าเราทำเพราะว่าเอ้ยเราแค่อยากทำเนี่ยบางทีมันกลับมาค้นหาจริงๆแล้วอะอ๋อเห็นเขาทำแล้วได้เงินก็เลยอยากทำบ้าง
ครับ ครับ
ไอ้พวกโจทย์แบบเนี้ยมัน
ไม่
ไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดของเราได้
อืม